ไม่ใช่ว่าผมไม่ขอโทษนะครับผมก็ขอโทษไปแล้วอีกอย่างผมก็ถามว่าน้องเป็นอะไรไหม
ถ้าไม่ชดใช้เนี่ยก็กราบหมาฉันซะ
ชดใช้อะไรน้องก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่
นี่คุณคะ นี่หมานะคะ ไม่ใช่พระที่จะมากราบกันเนี่ย
ไปค่ะฮันนี่ลูกวันนี้หม่ามีพามาเดินเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะ
โอ้โหประคบประหงมจังเลยนะคะเนี่ย
ก็แน่นอนอยู่แล้วสิฉันมีแต่หมาเนาะผัวฉันก็ไม่มีให้ฉันประคบประหงมใครล่ะคะเพื่อน
โอ้โห คุยกับหมานี่เสียงสองเสียงสามคุยกับเพื่อนนี่เสียงหนึ่ง
เอ้ามึงก็มาเป็นหมาสิกูจะได้คุยเสียงสองเสียงสามกับมึงไงเพื่อน
เอาอีนี่
อยากค่ะอยาก
ไปฮันนี่มาแล้ว
อันนี้มา
มาแล้ว
อ้ายลูกฉันนะลูกฉันอ๋อ
นี่แกทำไมวิ่งไม่รู้จักดูทางเลยอะฮะ
ผมขอโทษนะครับผมขอโทษจริงๆนะ
นี่แกกล้าดีไงมาชนลูกฉันอะนี่ลูกฉันเป็นอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย
ขอโทษจริงๆนะครับแล้วนี่น้องเป็นอะไรไหมอ่ะ
ถึงน้องจะไม่เป็นอะไรมากแต่แกผิดเพราะแกชนน้อง
ชนหมาฉันทำให้หมาฉันตกใจอ่ะนี่พ่อแม่สอนมาหรือเปล่าเนี่ยว่าเวลาวิ่งให้ดูทางบ้างอะฮะ
เฮ้ยคุณถึงขั้นต้องตบหน้ากันเลยเหรอ
ทำไมฉันทำได้มากกว่านี้อีกแกรู้ป่าวว่าหมาฉันเนี่ยราคากี่บาท หมาฉันยังมีคุณค่ามากกว่าชีวิตแกอีกนะ ถ้าหมาฉันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยแกไม่มีปัญญาจ่ายหรอก
นี่ดูจากลักษณะภายนอกการแต่งตัวของแกแล้วเนี่ยราคาทั้งตัวแกเนี่ยยังไม่เท่าราคาหมาของเพื่อนฉันเลย
อีด้ากูฝากลูกกูหน่อย
ได้
นี่สำหรับที่ทำให้หมาฉันเจ็บ และนี่สำหรับที่ทำให้หมาฉันตกใจ
นี่คุณผมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายได้เลยนะ
เอาสิแจ้งเลยฉันก็จะแจ้งข้อหาทารุณกรรมสัตว์เหมือนกันเอาปะล่ะ
ไม่ใช่ว่าผมไม่ขอโทษนะครับผมก็ขอโทษไปแล้วอีกอย่างผมก็ถามว่าน้องเป็นอะไรไหม
แกก็แหกตาดูสินี่ลูกฉันขวัญเสียหมดแล้วเนี่ยโอ้นี่มันวันซวยอะไรของฉันวะ
แกพูดมาเลยดีกว่าว่าแกจะชดใช้ยังไง
ชดใช้อะไรน้องก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่
พูดออกมาได้ไงว่าไม่เป็นไรอ่ะนี่โอ๊ยน่าสงสารจังเลยอะลูก
เอางี้คุณจะเอาไง
ฉันจะเรียกค่าเสียหายให้ลูกฉัน 20,000 บาท
เดี๋ยวนะคุณ 20,000 นี่คุณบ้าไปแล้วเหรอ
ลูกฉันนี่ตัวตั้งเกือบแสนเลยนะฉันเรียกแค่ 20,000 นี่มันยังน้อยไปด้วยซ้ำอะคุณ
ที่แท้ก็ไม่มีปัญญาจ่าย จบอ่ะ
แต่ผมว่ามันมากไปนะครับ
นี่มีอะไรกันหรือเปล่าคะ เสียงดังมากเลยค่ะ รบกวนคนอื่นเขานะคะ
แล้วนี่แกมายุ่งอะไรด้วยอ่ะ แกเป็นใครน่ะ หรือว่าเป็นแฟนไหนนี่
อ๋อไม่ใช่นะคะ ฉันแค่
ก็แค่ เป็นใครก็ไม่รู้ ไปไหนก็ไปไป
อ้าวนี่คุณ นี่ฉันถามดีๆนะคะ
น่ารำคาญ ว่ายังไง จะชดใช้ไหมหมาฉันขวัญเสียหมดแล้วเนี่ย
ผมว่ามันมากเกินไปนะครับ20,000น้องก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่ แค่ขอโทษอ่ะมันก็มากพอแล้วนะครับ
ถ้าแกมีหมา แกจะไม่พูดแบบนี้เลย
เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่แค่เขาชนหมาคุณ คุณถึงกับต้องเรียกถึง20,000เลยเหรอคะ แต่ หมาก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนี่คะ
ไม่เป็นไรได้ไงอ่ะ นี่ลูกฉันขวัญเสียลูกฉันตกใจหมดแล้ว นี่ถ้าช็อกขึ้นมาจะทำยังไงคะ
แล้วนี่ช็อกไหมคะ ก็ไม่นี่ นี่เวอร์มากเลยอะตลกละ
ไม่รู้แหละ จะชดใช้หรือไม่ชดใช้ ถ้าไม่ชดใช้เนี่ย ก็กราบหมาฉันซะ
นี่คุณคะ นี่หมานะคะ ไม่ใช่พระที่จะมากราบกันเนี่ย
แล้วคุณมาอะไรด้วยอ่ะ จะไปไหนก็ไปไป
นี่ถึงขั้นต้องกราบเลยเหรอ
ก็แค่กราบอะกราบมาที่หมาฉันซะดีๆ แล้วฉันจะไม่เอาเรื่องเลย ว่าไง ติ๊กตักติ๊กตัก
เดี๋ยวฉันกราบเองค่ะ
ไม่ได้นะครับ
นี่คุณทำอะไร
ถ้าจะกราบอ่ะก็กราบคนเดียวนะครับ ผมอ่ะไม่ทำหรอก แล้วคุณก็ไม่ต้องทำนะครับ ไอ้พวกบ้า
นี่พวกแก
จะทำอะไรก็ทำไปนะครับ ผมขอตัวก่อนนะ แค่หมาน้อยที่มีแม่ประสาท ไปครับคุณ
มันว่าฉันประสาทเหรอ ขนมลูกค่ะ
ไอ้ น่ารักเอาไปไหน
ไปนี่ก่อนไปนี่ก่อน
นี่นี่เลย ติดโบเนาะติดโบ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 กัน
ไหนติดโบซี
อ่ะติดโบ
ติดโบกันดีกว่า โอ้เมื่อกี้ตกใจแย่เลยสิลูก โอ้ยไม่เป็นไรนะเสริมสวยอ้ายน่ารักถ่ายรูปค่ะ
สวย กินขนม
ถ่ายรูปค่ะ
สวย อะไรโอ้ยฮันนี่ตกใจหมดแล้ว แล้ว
คลิป
คลิปอะไร
ไอ้พวกนั้นไปอัพคลิปเราลงอ่ะ อย่าดูดิทัวร์ลงเราเต็มเลยอ่ะ นี่ลามมาถึงไอจีส่วนตัวเฟซบุ๊ก ส่วนตัวฉันหมดแล้วเนี่ย ทำไงดีอะ
แล้ว นี่พวกนั้นมันรอบกัดเราเหรอเนี่ย
แกเอาไงดีอะเราไอไหนก็ต้องโดนด่าดิ ทำไงดีอะแก